ก็เป็นปัญหาจากตัวออกซิเจนเองนะคะ เช่นเราภาวะที่อยู่ในที่อึดอัดอากาศถ่ายเทไม่สะดวกการขาดอากาศ หรืออากาศที่เราหายใจเข้าไปมันมีออกซิเจนไม่พอเพียง บางคนอาจจะมีหลายท่านในที่นี้มีโอกาสไป ขึ้นเขาหรือว่าไปที่ดอยหรืออะไรนะคะที่สูงๆนะคะ ซึ่งอากาศเบาบาง เดินเดินสักพักก็ชักจะเหนื่อย เดินต่อไปอีกหน่อยก็วูบหน้ามืดอะไรเงี้ยนะคะ ถ้าเป็นเยอะหน่อยก็เป็นลม เพราะออกซิเจนที่ยอดดอยก็เบาบางนะคะ หรือว่าอยู่เกิด จากการขาดอากาศ เช่นการมีอะไรรัดแถวคอ การจมน้ำ การสำลักนะคะ ก็เกิดการวูบ หรือว่าหน้ามืดถึงถ้าเป็นมากก็หมดสติไปได้นะคะ ถัดมาปัญหาจากหัวใจ ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์บัญชานะคะ ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าถ้าประเด็นทางหัวใจนี่มีอะไรบ้าง ถ้าเป็นปัญหาจากสมองนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะกล่าวในรายละเอียดต่อไปนะคะ ว่าถ้าโรคจากในปัญหาจากเรื่องทางสมองเองเนี่ย ก็มีโรคอะไร ยกตัวอย่างที่เรา คุ้นเคยกันนะคะ โรคหลอดเลือดสมองนะคะ ไมเกรนนะคะ หรือว่าเคยได้รับอุบัติเหตุ มีการบาดเจ็บที่ศีรษะหรือที่สมองนะคะ นอกจากนี้อาการวูบก็ไม่ใช่แค่สมองกับหัวใจ ก็ยังมีจากประเด็นอื่นๆอีกนะคะ เพราะว่าในเลือดของเราที่จะไปเลี้ยงสมองเนี่ยก็ต้องมี นอกจากออกซิเจนมีน้ำตาล ถ้าเกิดว่าบางคนน้ำตาลในเลือดต่ำ ไม่ทานข้าวนะคะ หมายถึง ทานไม่ตรงเวลา หรือว่า รับประทานไม่ได้ ได้น้อยไป หรือว่าในผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานอยู่แล้วนะคะ เกิด มาเจ็บป่วย รับประทานได้น้อยแต่ทานยาอยู่เนี่ย น้ำตาลในเลือดต่ำขึ้นมานะคะ ก็เกิดอาการวูบได้ แต่น้ำตาลเกินก็วูบได้เหมือนกันนะคะ ถ้าน้ำตาลสูงมากๆ เลือดหนืดข้น การไหลเวียนไปเลี้ยงไม่พอก็เกิดอาการ มันไม่ออก โทษนะคะ ยังเห็นภาพอยู่ไหมคะ ค่ะ ได้แล้วนะคะ ฮะ ขอโทษนะคะ ติดขัดนิดนึง ก็คืออาการเวียนศีรษะ ถ้าใช้คำว่าเวียนศีรษะเนี่ย คำว่าเวียนก็คือหมุนนะคะ คือคนไข้เนี่ยก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าบ้านหมุน หรือว่ารอบตัวหมุน คือจะเป็นตัวเองที่หมุนก็ได้ เซโซเซยืนเหมือนบางคนก็บรรยายว่าเหมือนกับยืนบนพื้นเรือที่โคลงเคลงไปมาอยู่บนคลื่น บางคนก็บอกว่าสิ่งแวดล้อมหมุน เพดานจะถล่ม ต้องคอยยึดไว้ แบบเคยมีคนไข้มาบรรยายบอกว่า เนี่ยหมอผมตื่นขึ้นมาจากเตียงนะต้องรีบเกาะข้างเตียงไว้เลยลุกขึ้นมาไม่ได้เลยเพราะว่ามันเหมือนกับ ฟ้ามันจะถล่มอ่ะผมก็อยู่ของผมเฉยๆทำไมอยู่ๆเหมือนฟ้ามันจะถล่มเพดานจะตีลังกาอะไรขึ้นมาเนี้ยนี่คือความรู้สึกอย่างนี้ถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะใช้คำว่า vertigo นะคะก็คือมันต้องมีความหมุนเกิดขึ้นมีความไม่เสถียรของ ไม่ว่าจะเป็นตัวเองหรือว่าสิ่งแวดล้อมนะคะ อาการทั้ง3ที่กล่าวมาเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นแค่หน้ามืดหรือว่าเป็นลมหรือว่าถึงกับเวียนศีรษะนะคะมาพ่วงๆกันได้เกิดก่อนเกิดหลังกันได้นะคะบางคนมีครบหมด นี้เราก็มาดูสาเหตุนะคะว่า เรื่องของอาการวูบหน้ามืดวิงเวียนบ้านหมุนอะไรนะคะมีโอกาสที่จะเป็นจากอะไรได้บ้างนะคะ ส่วนใหญ่ที่คนมักจะกังวลนะคะก็คือเรื่องของหลอดเลือดใช่ไหมคะว่าเป็นปัญหาของเลือดไปเลี้ยงไม่พอนะคะแล้วงั้นสาเหตุที่ทำให้เลือดไปเลี้ยงไม่พอมีอะไรบ้างเช่นเราขาดน้ำนะคะ ร่างกายแห้ง ขาดน้ำเนี่ยจะหมายถึงเราดื่มน้อยอาจจะเจ็บป่วยอย่างอื่นทำให้รับประทานได้น้อยหรืออาจจะเสียมากก็ได้เช่นเรา ท้องเสียท้องร่วงอะไรอย่างเงี้ยโรคท้องร่วงก็ถ่ายหลายๆทีเข้าห้องน้ำก็ชักจะวูบหน้ามืดอยู่ในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าขาดนอกจากขาดน้ำก็อาจจะขาดเลือดเช่นภาวะตกเลือดมีเสียเลือดไปทางใดทางหนึ่งนะคะมีแผลมีอุบัติเหตุหรือจากโรคอะไรก็ตามนะคะ หรือว่าหลอดเลือดเราเนี่ยมันขยายตัวเกินเลือดเลยไปเลี้ยงสมองไม่พอเพราะว่าเลือดมัวมากองอยู่ตามแขนขานะคะเช่นเราได้รับยาบางอย่างหรือว่าได้รับสารบางอย่างที่ทำให้มีการขยายตัวของหลอดเลือดมากขึ้นอย่างแอลกอฮอล์เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งทำไมคนดื่มแอลกอฮอล์ถึงหน้าแดงนะคะเพราะว่าไม่ใช่ว่าเลือดลมสูบฉีดดีนะบางทีอาจจะสูบฉีดไปไม่พอถึงสมองเพราะว่าเลือดเนี่ยมาแดงอยู่ตรงผิวๆซะมากกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่ามีโรคบางอย่างที่หรือยาก็ได้นะคะอาจจะเป็นตัวโรคหรือเป็นยาที่ไปเกี่ยวพันกับเรื่องของระบบประสาทอัตโนมัติทำให้เกิดการทำงานผิดปกติเกิดการขยายการหดการขยายตัวผิดปกติไปก็ได้ ถัดไปนะคะ